ข้าพเจ้าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้รับความไว้วางใจให้ทำงานเพื่อบ้านเมือง และมีโอกาสได้ช่วยเหลือราษฎรเป็นจำนวนมาก ตลอดเวลา ยี่สิบสอง ปีนับแต่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้ข้าพเจ้าเป็นพระราชินี ข้าพเจ้าทราบดีอีกว่า ข้าพเจ้ามีหน้าที่อย่างไรต่อบ้านเมือง ประชาชนของเรายังยากจนอยู่มาก ความจนนี้ทำให้คนตกเป็นทาสของความอดอยากหิวโหย และโรคภัยไข้เจ็บนานับประการ ถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพวกเราก็จะไม่หลุดพ้นจากพันธนาการ ยิ่งอดอยากยิ่งเจ็บป่วยก็จะต้องยิ่งขายที่ทำกิน กลายเป็นหนี้สินล้นพ้นตัว ไม่มีวันมีอิสรภาพ มีเสรีภาพที่จะลุกขึ้นยืนอยู่ได้ ข้าพเจ้าจึงขอขอบใจ ที่ให้การสนับสนุนมูลนิธิส่งเสริม ศิลปาชีพมาตลอด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆ ที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า